ไม่มีใครสู้ได้อะถ้าว่าเหรียญรุ่นแรกนะ รุ่นหนึ่งไปแล้วที่หลวงพี่โอ๊ตหากไม่มีใครสู้หลวงพี่โอ๊ตที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นบาทผมจะนับปิดไปเลยครับ สัญญา สัญญาจะอยู่อีกหนึ่งพรรษาใช่ไหมครับ <laughs> สัญญาว่าจะไปประกวดหรือว่าสัญญาจะอยู่อีกหนึ่งพรรษา นะฮะ อดีตเศรษฐีเมืองอุดร ท่านหนึ่งเลย ผิดหรือยัง
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะครับที่พระอาจารย์โอ๊ตกราบขอบพระคุณกราบนมัสการเป็นอย่างที่สุดครับผม นะครับ นะครับเงินสดได้จะดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวหากล่องใส่ให้หลวงพี่ก่อน โอ้โหเด็ดเด็ดยอดดวงใจ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้คืนหรือเปล่า ได้ครับนี่แปลว่าอยู่อีกหนึ่ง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 พรรษานะหลวงพี่นะอยู่อีกปีหนึ่งนะอย่าเพิ่งสึกไปไหนนะครับ อยู่อุปถากหลวงปู่ไปก่อนนะครับ นะครับเรื่องของทางโลกก็ปล่อยเป็นเรื่องของทางโลกไปนะครับ ไม่หนีไปไหนหรอกนะครับ อ้าวมาต่อกัน